ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸกท่านเจ้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยหนึ่งนะเจ้าเด้อ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการขึ้นรถนะเจ้า ข้อที่หนึ่งก็คือเวลารถไฟจอดให้รอท่าผู้โดยสารลงมาเบิดก่อน แล้วบ่ให้ ฟ้าวขึ้นไปไวบ่ให้แย่กันเพื่อให้บ่ให้เกิดอุบัติเหตุนะเจ้าเนาะแล้วข้อที่สองก็คือห้ามลืมตั๋วโดยสารไว้บนรถเพราะว่าจะได้เช็คเอาท์อีกทีหนึ่งเมื่อฮอดสถานีปลายทางนะเจ้า ขอขอบใจสำหรับความร่วมมือ เบอร์8เจ้าเบอร์8มาด้านนี้นะเจ้า เดี๋ยวรอท่าให้ผู้โดยสาร
未到站下车走动的旅客，请您留意开车提示。 Ladies and gentlemen, we are arriving at Vang Vieng Station. Please take all your belongings and mind the gap between the train and the platform.
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ ปัจจุบันพวกเราได้มาฮอดสถานีวังเวียง
อันนี้คือ
ขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถ
2A ของเธอ
สำหรับผู้โดยสารที่ยังบ่ฮอดสถานีเป้าหมาย
สอง นี่เหรอ 2C อยู่นี่
กรุณาติดตามฟังการแจ้งเตือนเมื่อรถออก
ไหนล่ะ ของเธออะไรอ่ะ 2A
万荣站到了，
02A
请您留意站牌与车厢的间隙，注意脚下安全。
2A ต้องตรงนี้แล้วก็ 2C ต้องตรงนี้เขานั่งผิดหรือเปล่า
未到站下车走动的旅客，请您留意开车提示。
ถาม ถามข้างหลัง เดี๋ยวเอาของไว้ก่อนแป๊บนึงนะ คะขอโทษนะ
Ladies and gentlemen, we are arriving at
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້ປະຕູ
女士们、先生们，车门即将关闭，请勿靠近车门。Ladies and gentlemen, the door is about to close. Please do not approach the door.
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້ປະຕູ
女士们、先生们，车门即将关闭，请勿靠近车门。Ladies and gentlemen, the door is about to close. Please do not approach the door.